คุณเคยรู้สึกไหมครับว่าโลกนี้มันไม่ยุติธรรมเลย โลกไม่ได้เริ่มต้นที่เท่ากัน แต่ทุกคนเริ่มได้ บางคนเกิดมามีบ้านหลังใหญ่ มีเงินใช้ไม่ขาดมือ บางคนมีพ่อแม่สนับสนุน บางคนจบมหาลัยดีๆ มีคนแนะนำงานให้ ในขณะที่คุณอาจต้องตื่นตี 5เพื่อไปทำงานที่ไม่ได้รัก แถมยังต้องส่งเงินให้ครอบครัวทุกเดือน คุณเริ่มช้ากว่า เหนื่อยกว่า ต้องดิ้นรนทุกวัน เพื่อจะมีชีวิตรอดในโลกที่ใครบางคนเขาแค่อยู่เฉยๆ ก็สบายแล้ว มันไม่แฟร์หรอกครับ แต่มันคือความจริง โลกไม่ได้ให้จุดเริ่มต้นเท่ากันกับทุกคน บางคนเริ่มเกมพร้อมอาวุธครบ แต่บางคนยังไม่มีแม้แต่รองเท้าใส่เดิน แต่สิ่งที่คุณมีคือโอกาสในการเริ่ม คุณอาจไม่มีทุน แต่คุณมีวันนี้ คุณอาจไม่มีเวลา แต่คุณมีการเลือกใช้เวลา คุณอาจไม่มีใครสนับสนุน แต่คุณมีตัวเองอยู่ตรงนี้ คุณมีสิทธิ์ที่จะเหนื่อย คุณมีสิทธิ์ที่จะรู้สึกหมดแรง แต่คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะหยุดเชื่อในตัวเอง เพราะไม่มีใครบนโลกนี้ จะเปลี่ยนชีวิตคุณได้นอกจากคุณ ถ้าคุณคิดว่าเกิดมาจน นั่นแปลว่าคุณมีเรื่องให้สู้ ถ้าคุณไม่มีเส้นสาย นั่นแปลว่าคุณจะเข้าใจคุณค่าของสิ่งที่ได้มาด้วยตัวเอง โลกไม่แฟร์ แต่ถ้าคุณอดทนพอ ทำถูกทางและไม่เลิกพัฒนา วันหนึ่งคุณจะข้ามความไม่แฟร์นั้นไปได้ อย่าเทียบชีวิตคุณกับใคร เทียบกับตัวคุณ เมื่อวานก็พอ ถ้าวันนี้คุณดีกว่าเมื่อวานแม้แค่ 1% คุณก็กำลังก้าวไปข้างหน้าแล้ว ไม่มีใครห้ามคุณพัฒนา ไม่มีใครห้ามคุณฝัน ไม่มีใครขังคุณไว้นอกจากความคิดตัวเอง วันนี้คุณอาจมีน้อย แต่ถ้าคุณไม่หยุดพัฒนาวันหนึ่ง คุณจะมีมากกว่าที่คุณเคยคิดไว้เสียอีก กฎของคนต้นทุนน้อยต้องคิดต่างกว่าคนทั่วไป ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่มีต้นทุนน้อย คุณต้องเข้าใจก่อนว่า คุณไม่มีสิทธิ์ใช้ชีวิตเหมือนคนทั่วไป คนทั่วไป อาจเลือกเดินช้าๆ อาจใช้เวลาไปกับความบันเทิง อาจผัดวันประกันพรุ่ง เพราะเขารู้ว่าเขายังมีทุนยังมีโอกาสสำรอง แต่คุณไม่มีสิ่งนั้น คุณไม่มีทางเลือก คุณมีแค่ต้องรอด คุณต้องเปลี่ยนวิธีคิดให้ต่างจากคนอื่นทันที คุณไม่มีเงินงั้นคุณต้องมีทักษะ คุณไม่มีเวลา งั้นคุณต้องมีวินัย คุณไม่มี connection งั้นคุณต้องมีความกล้าเริ่มคนเดียว คนอื่นอาจใช้เงินแก้ปัญหา แต่คุณต้องใช้สติแก้ปัญหาแทน อย่าคิดว่าโลกนี้จะยอมให้คุณสำเร็จง่ายๆ ถ้าคุณยังใช้ชีวิตเหมือนคนธรรมดา คนที่ต้นทุนน้อยต้องขยันกว่า 2 เท่า ฉลาดกว่า 3 เท่า และอดทนมากกว่าคนอื่นเป็น 10 เท่า เพราะคุณไม่ได้แข่งกับใคร คุณกำลังแข่งกับเวลาที่เสียไปและโอกาสที่ไม่มี แต่นั่นแหละคือข้อดี เพราะคนที่เคยลำบาก มักเป็นคนที่แกร่งที่สุดในอนาคต คนที่ไม่มีอะไร มักเป็นคนที่รู้จักสร้างทุกอย่างด้วยตัวเอง คุณต้องใช้ความต่างให้กลายเป็นพลัง คุณต้องเอาความลำบากมาเป็นแรงขับ ไม่ใช่ข้ออ้าง กฎของคนต้นทุนน้อย คือห้ามยอมแพ้ง่าย ห้ามเสียเวลากับสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ ห้ามคิดแบบคนธรรมดา และต้องพัฒนาแบบไม่รอใคร คุณอาจไม่มีจุดเริ่มที่สวย แต่คุณสามารถสร้างจุดจบที่ยิ่งใหญ่ได้ ถ้าคุณกล้าคิดและกล้าทำ เทคนิคการบริหารเวลาในชีวิตที่แสนยุ่ง คุณเคยรู้สึกแบบนี้ไหมครับ รู้ว่าควรพัฒนาตัวเอง แต่ชีวิตยุ่งเกินไป งานก็เยอะเวลาก็ไม่พอ กลับถึงบ้านก็หมดแรง แค่จะนั่งพักยังแทบไม่มีเวลาให้ตัวเอง หลายคนคิดว่าเขาไม่มีเวลา แต่ความจริงคือ เขาไม่ได้จัดการเวลาดีพอ ทุกคนมี 24 ชั่วโมงเท่ากัน แต่คนที่ประสบความสำเร็จ เขาไม่ได้มีเวลามากกว่าเรา เขาแค่ใช้เวลาแต่ละชั่วโมงได้คุ้มกว่าเท่านั้นเอง เวลาไม่ใช่สิ่งที่ขาดแคลน แต่มันคือสิ่งที่ถูกใช้ไปแบบไม่รู้ตัวมากที่สุด ลองคิดดูนะครับ คุณใช้เวลากี่นาทีไถโซเชียลตอนเช้า คุณใช้เวลากี่ชั่วโมงดูซีรีส์ก่อนนอน คุณเสียเวลาไปเท่าไหร่กับเรื่องที่ไม่ได้พัฒนาอะไรเลย ถ้าคุณตัดแค่ 30 นาทีต่อวัน เอาไปดูคลิปสอนทักษะ อ่านหนังสือ ฟัง PODcast ที่พัฒนาความคิด 30 นาทีต่อวันเท่ากับ 182 ชั่วโมงต่อปี เท่ากับเรียนคอร์สใหญ่ ๆ ได้หลายคอร์ส เท่ากับอ่านหนังสือพัฒนาตัวเองได้เป็น 10 เล่ม คุณไม่ต้องมีเวลาเยอะ แค่เลือกใช้เวลาที่มีให้ถูกก็พอแล้ว ตอนคุณเดินทางไปทำงาน เปิด PODcast ฟัง ตอนทำกับข้าวเปิดคลิปเรียนรู้ ตอนอาบน้ำ ลองทบทวนสิ่งที่ได้เรียนมาในวันนั้น นี่แหละวิธีใช้เวลาในชีวิตจริง ๆ ให้เกิดประโยชน์ คุณไม่ต้องรอวันหยุด ไม่ต้องรอหมดงาน ไม่ต้องรอเวลาว่าง คุณต้องแทรกการพัฒนาตัวเองเข้าไปในชีวิตประจำวันเลย เพราะถ้าคุณไม่จัดการเวลา เวลาจะจัดการชีวิตคุณ พัฒนาตัวเองด้วยวิธีฟรีที่ใช้แค่สมองกับมือถือ คุณรู้ไหมครับว่า เรากำลังมีอุปกรณ์วิเศษอยู่ในมือที่สามารถเปลี่ยนชีวิตคุณได้ทั้งหมด แต่กลับถูกใช้ไปกับเรื่องไร้สาระมากที่สุด มันคือสมาร์ทโฟนของคุณเอง มือถือของคุณ ไม่ใช่แค่เครื่องมือสำหรับแชทดูข่าวหรือเล่นเกม แต่มันคือห้องสมุดขนาดใหญ่ เป็นห้องเรียน เป็นห้องประชุม เป็นเครื่องมือเปลี่ยนชีวิตแบบฟรีๆที่คุณถืออยู่ตลอดเวลา คำถามคือคุณใช้มันยังไง คนที่อยากพัฒนาใช้ YouTube เพื่อเรียนรู้ ใช้ TikTok เพื่อฟังคลิปสั้น ให้แรงบันดาลใจ ใช้ Facebook กลุ่มต่างๆ เพื่อหาช่องทางทำเงิน ใช้ Instagram เพื่อดูเคสธุรกิจ ใช้ Google เพื่อค้นหาสิ่งที่ยังไม่รู้ ใช้แอป PODcast เพื่อฟังเรื่องพัฒนาทักษะ ใช้แอปจดบันทึกเพื่อวางเป้าหมายชีวิต ทั้งหมดนี้คุณทำได้ฟรี ไม่ต้องมีทุน ไม่ต้องมีเวลาเยอะ แค่คุณตั้งใจใช้แค่นั้น อย่ารอให้ใครมาสอนคุณ เพราะทุกคนกำลังสอนคุณอยู่ อยู่ในคลิป อยู่ในโพสต์ อยู่ในหนังสือ อยู่ในคำพูด แค่คุณกล้าเปิดรับมัน อย่ารอให้เงินถึงก่อนค่อยพัฒนา เพราะคนที่สำเร็จ เขาพัฒนาตัวเองตั้งแต่ตอนยังไม่มีอะไรเลย มือถือของคุณอาจเป็นอุปสรรค หรืออาจเป็นสะพานพาคุณไปไกลกว่าที่เคยฝัน คุณเลือกได้ ไม่ใช่เพราะคุณไม่มีเงิน แต่เพราะคุณยังไม่ได้ใช้ของที่คุณมีให้คุ้มพอ เปลี่ยนไม่มีเวลาให้กลายเป็นโอกาส คำที่คนพูดกันเยอะที่สุด เวลาอยากพัฒนาตัวเอง คือคำว่าไม่มีเวลา ไม่มีเวลาอ่านหนังสือ ไม่มีเวลาเรียนรู้อะไรใหม่ ไม่มีเวลาออกกำลังกาย ไม่มีเวลาแม้แต่จะพักหายใจ ฟังดูสมเหตุสมผลใช่ไหมครับ แต่จริงๆ แล้วมันไม่ใช่เรื่องของเวลา แต่มันคือเรื่องของลำดับความสำคัญ คนที่บอกว่าไม่มีเวลา แต่ดูซีรีส์ได้2 ชั่วโมง ไถมือถือได้วันละหลายรอบ นั่งบ่นเรื่องคนอื่นได้เป็นชั่วโมง คุณว่าจริงๆ เขาไม่มีเวลา หรือเขาแค่ไม่ได้จัดการเวลา เวลาเป็นทรัพยากรที่เท่าเทียมที่สุดในโลก คนรวย คนจน คนเก่ง คนธรรมดา ทุกคนมีวันละ 24 ชั่วโมงเท่ากัน แต่สิ่งที่ไม่เท่ากัน คือความกล้าใช้เวลาให้คุ้ม คุณมี 10 นาทีตอนเช้าใช่ไหม ใช้ทบทวนเป้าหมายวันนี้ คุณมี 15 นาทีระหว่างเดินทาง เปิด PODcast ฟัง คุณมี 20 นาทีตอนกินข้าวกลางวันคนเดียว ดูคลิป สอนทักษะใหม่ๆ คุณมีเวลา 5 นาทีตอนเข้าห้องน้ำ จดความคิดดีๆ ลงแอปโน้ต คุณมี 30 นาทีตอนก่อนนอน เลือกอ่านบทความพัฒนาความคิดแทนการไถ TikTok ไปเรื่อย นี่คือเวลาที่คุณเคยทิ้งมันไป แต่วันนี้คุณเลือกเปลี่ยนมันให้กลายเป็นโอกาสได้ อย่ารอให้มีเวลาว่างเพราะมันจะไม่มีวันมาถึง คุณต้องสร้างพื้นที่เล็กๆ ระหว่างชีวิตยุ่งๆ ของคุณ ให้ตัวคุณเองได้เติบโต อย่ามองหาเวลาเพิ่ม แต่มองว่าจะใช้เวลาที่มีอยู่ให้มีคุณค่ามากที่สุดยังไงต่างหาก เพราะสุดท้ายแล้ว คนที่ไม่มีเวลา ก็คือคนที่ต้องใช้ทุกวินาทีให้คุ้มที่สุด ไม่ใช่ข้ออ้าง แต่มันคือข้อได้เปรียบ ถ้าคุณรู้จักใช้มันให้เป็น พลังของความสม่ำเสมอเล็กๆ ที่เปลี่ยนชีวิต คุณเคยเป็นแบบนี้ไหมครับ ไฟแรง ช่วงแรกทำทุกอย่างเต็มที่ แต่พอผ่านไปไม่กี่วัน ก็กลับมาเหมือนเดิม ไม่ใช่เพราะคุณไม่เก่ง ไม่ใช่เพราะคุณไม่มีความฝัน แต่เพราะคุณไม่สม่ำเสมอพอ อย่าดูถูกการทำวันละนิด อย่าคิดว่าการพัฒนาเล็กๆ ไม่มีความหมาย เพราะทุกความเปลี่ยนแปลงยิ่งใหญ่ในชีวิต เริ่มต้นจากการกระทำเล็กๆ ที่ทำทุกวันทั้งนั้น คุณไม่ต้องอ่านหนังสือวันละ10 เล่ม แต่อ่านวันละ10 หน้า ครบปี คุณอ่านจบหลายสิบเล่ม คุณไม่ต้องออกกำลังกายวันละ2 ชั่วโมง แต่ถ้าคุณขยับตัววันละ 15 นาทีสุขภาพ คุณจะเปลี่ยนใน 90 วัน คุณไม่ต้องเปลี่ยนชีวิตทั้งหมดในคืนเดียว แค่คุณไม่หยุดพัฒนาชีวิตคุณก็ไม่มีวันย่ำอยู่กับที่ คนธรรมดา ที่ทำเล็กๆ แต่ทำทุกวัน สุดท้ายจะไปได้ไกลกว่าคนเก่งที่ลงมือแค่ครั้งสองครั้งแล้วเลิก อย่ารอให้พร้อม อย่ารอแรงบันดาลใจ อย่ารอเวลาเหมาะสม เพราะสิ่งที่คุณต้องมีคือความสม่ำเสมอ ไม่ใช่ความสมบูรณ์แบบ ฝึกทุกวันแม้วันนั้นจะเหนื่อย ทำทุกวันแม้บางวันจะอยากเลิก เก็บเล็กผสมน้อย แม้ยังไม่เห็นผลชัดเจน แต่ถ้าคุณไม่หยุดมันจะกลายเป็นนิสัย และนิสัยจะกลายเป็นชีวิตใหม่ของคุณ ไม่มีพลังอะไรยิ่งใหญ่เท่ากับความสม่ำเสมอ มันอาจจะช้าแต่มันเปลี่ยนทุกอย่างได้ ทุกคน ล้มได้ แม้แต่คนเก่งที่สุดในโลกก็เคยล้ม แม้แต่คนที่ประสบความสำเร็จที่สุดก็เคยผิดพลาด แม้แต่คนที่ดูเหมือนมั่นคง ก็เคยพังมาก่อน การล้มไม่ใช่ความล้มเหลว แต่การล้มแล้วไม่เรียนรู้ นั่นต่างหาก ที่ทำให้คุณล้มเหลวจริง ๆ ถ้าคุณล้มแล้วลุกขึ้นได้ คุณไม่ได้กลับไปที่จุดเริ่มต้น คุณกลับขึ้นมาในเวอร์ชั่นที่เก่งกว่าเดิม เพราะคุณมีบทเรียนเพิ่ม จำไว้เลยครับ ไม่มีใครบนโลกนี้ที่ประสบความสำเร็จโดยไม่เคยล้มมาก่อน คนที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือคนที่กล้าพลาด กล้าล้ม แล้วกล้ากลับมาทบทวนตัวเอง พลาดแล้วถามว่าเราพลาดตรงไหน ล้มแล้วถามว่าอะไรที่เราต้องปรับ เสียใจแล้วถามว่าจะเปลี่ยนสิ่งนี้ให้เป็นพลังได้ยังไง คุณไม่ต้องทำให้ถูกตั้งแต่ครั้งแรก แต่คุณต้องไม่ทำผิดแบบเดิมซ้ำๆ ทุกการล้ม ควรเพิ่มความเข้าใจ ไม่ใช่แค่เพิ่มบาดแผล ไม่ต้องอายที่ล้ม เพราะการล้มคือสัญญาณว่าคุณยังเดินอยู่ แต่จงอายถ้าคุณไม่ยอมลุกขึ้นมาทำใหม่อีกครั้ง คนที่สำเร็จไม่ได้ชนะเพราะเขาไม่พลาด แต่เขาชนะเพราะเขากล้าพัฒนาจากทุกความพลาดที่เคยเจอ คุณล้มได้แต่จงล้มแบบมีค่า ล้มแบบคนที่เก่งขึ้นทุกครั้งที่ลุก คุณเคยรู้สึกไหมครับ ว่าคุณไม่มีอะไรเลยที่คนอื่นเขามี ไม่มีเงิน ไม่มี connection ไม่มีเวลา ไม่มีความรู้ ไม่มีความมั่นใจ แต่ในขณะเดียวกัน คุณก็มีสิ่งที่คนอื่นไม่มีเหมือนกัน คุณมีประสบการณ์ที่ไม่เหมือนใคร คุณมีมุมมองเฉพาะตัว คุณมีความอดทนที่ฝึกมาจากความลำบาก คุณมีความกล้าที่ยังคงเดินต่อ ทั้งที่ไม่มีใครมาช่วย หลายคนกำลังมองหาโอกาสที่ใหญ่โต มองหาทางลัด มองหาต้นทุน มองหาคนช่วย แต่คนที่พัฒนาได้จริง คือคนที่มองเห็นโอกาสในสิ่งที่คนอื่นมองข้าม โทรศัพท์เก่าๆหนึ่งเครื่อง อาจกลายเป็นกล้องถ่ายคลิปพัฒนาตัวเอง สมุดจดราคาถูก อาจกลายเป็นไดอารี่เปลี่ยนชีวิต การเดินทางไปทำงานที่คุณเบื่อ อาจกลายเป็นเวลาฟัง PODcast ที่เปลี่ยนความคิดคุณไปตลอดกาล โอกาสไม่ได้อยู่ในสิ่งที่คุณอยากได้ แต่มันอยู่ในสิ่งที่คุณมีอยู่แล้ว แค่คุณไม่เคยมองมันให้ดีพอ สิ่งที่คุณเคยมองว่าธรรมดา อาจเป็นต้นทุนสำคัญในวันที่คุณลุกขึ้นสู้จริงจัง ทักษะเล็กๆ ที่คุณเคยมองข้าม ความรู้พื้นฐานที่คุณเคยคิดว่าไม่สำคัญ นิสัยดีๆ ที่คุณมีมาตลอด แต่ไม่เห็นคุณค่า ทุกอย่างนั่นแหละคืออาวุธของคุณ ถ้าคุณใช้มันให้ถูก อย่ารอให้มีของดีค่อยเริ่ม เพราะคนที่สำเร็จเขาเริ่มจากของธรรมดา แล้วค่อยๆทำให้มันพิเศษขึ้นด้วยความพยายาม คุณมีโอกาสอยู่ในมือแล้ว แค่เปลี่ยนมุมมองมันจะพาคุณไปไกลกว่าที่เคยเชื่อ คุณเคยบอกกับตัวเองแบบนี้ไหม เอาไว้ก่อน พรุ่งนี้ค่อยเริ่ม เดี๋ยวก่อนนะ ขอดูจังหวะก่อน รอให้พร้อมก่อนแล้วค่อยลงมือ คำว่าพรุ่งนี้ที่คุณพูดกับตัวเอง บางทีมันก็ไม่เคยมาถึงเลย คุณใช้ชีวิตวนอยู่กับคำว่าไว้ก่อน นานจนความฝันมันกลายเป็นฝุ่น เป้าหมายมันกลายเป็นภาพเบลอ และตัวคุณเองก็ยังยืนอยู่ที่เดิม อย่าคิดว่าชีวิตจะเปลี่ยนได้ ถ้าคุณไม่ยอมเปลี่ยนตัวเองก่อน ไม่มีใครมาช่วยคุณเปลี่ยนชีวิต ไม่มีวันที่เหมาะสม 100% ไม่มีอะไรพร้อมก่อนที่คุณจะลงมือทำ ความพร้อมเกิดขึ้นหลังจากที่คุณเริ่ม แรงผลักดันเกิดขึ้นหลังจากที่คุณก้าว และความเปลี่ยนแปลงจะไม่มีวันเกิดขึ้น ถ้าคุณยังมัวแต่นั่งรอให้มันมาเอง วันนี้อาจไม่มีต้นทุน วันนี้อาจไม่มีเวลา วันนี้อาจไม่มีใครเข้าใจคุณ แต่ถ้าคุณยังมีลมหายใจ คุณก็ยังมีโอกาสสร้างพรุ่งนี้ที่ดีขึ้นได้เสมอ การเปลี่ยนตัวเองไม่ต้องเริ่มจากอะไรยิ่งใหญ่ แค่เริ่มจากการเปลี่ยนวิธีคิด เปลี่ยนสิ่งที่คุณเสพ เปลี่ยนสิ่งที่คุณทำในแต่ละวัน และเปลี่ยนสิ่งที่คุณปล่อยให้ตัวเองเชื่อ อย่าปล่อยให้คำว่าไว้ก่อน มาทำลายทั้งชีวิตคุณ เริ่มเลยครับ เปลี่ยนเลยวันนี้ เพราะถ้าคุณไม่เปลี่ยนตอนนี้ คุณก็จะไม่มีวันได้เห็นพรุ่งนี้ที่ดีขึ้น สรุปแนวทางพัฒนาชีวิต แม้ไม่มีทุนและไม่มีเวลา สรุปแล้วการพัฒนาตัวเองไม่ได้ขึ้นอยู่กับเงินทองหรือเวลาที่มีมากแค่ไหน แต่มันขึ้นอยู่กับจุดเริ่มต้นของใจคุณ ความตั้งใจที่ไม่ยอมแพ้ และความกล้าที่จะเริ่มทำ เริ่มจากจุดเล็กๆ ที่คุณทำได้วันนี้ แม้จะเป็นแค่ 5 นาทีหรือ 10 นาที แต่มันคือก้าวแรกที่สำคัญที่สุด ใช้เวลาที่มีอย่างคุ้มค่า เลือกใช้เครื่องมือฟรีรอบตัวอย่างมือถืออินเทอร์เน็ตและความรู้ที่เปิดกว้าง อย่ารอให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบเพราะความสมบูรณ์แบบไม่มีในโลกนี้ แต่ความสม่ำเสมอต่างหากที่ทำให้คุณเดินไปข้างหน้าได้ ล้มได้ แต่อย่าล้มแบบไม่เรียนรู้ และอย่าลืมมองหาโอกาสจากสิ่งที่คนอื่นมองข้าม เพราะโอกาสมันซ่อนอยู่รอบตัวเราทุกวัน จำไว้ว่าคุณคือคนเดียวที่ควบคุมชีวิตตัวเองได้ ไม่มีใครมาช่วยคุณได้ตลอดไป แต่คุณสามารถช่วยตัวเองได้ทุกวัน ถ้าคุณเริ่มวันนี้วันหนึ่ง คุณจะขอบคุณตัวเองที่ไม่ยอมแพ้และชีวิตที่ดีขึ้น จะเป็นของคุณอย่างแน่นอน